สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น Sportster Forty-Eight เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับมาชมของแต่งใกล้ๆกัน นี่นะครับคันนี้นะครับเป็นแฮนด์แดกนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับสองข้างเลย ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแดกนะครับ ดวงเล็ก เท่ๆเลย มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ครับ สว่างจ้าแน่นอน ชุดสีกิ๊บๆเลยดูนี่เงาวับเลย ใหม่มากครับคันนี้สภาพ ล้อเนี่ยไม่มีตำหนิเลย กิ๊บจริงๆคันนี้ นี่สีเทาแลมโบนะครับ สีเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นของปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดิมๆเลยสีนี้สวยมาก ยกถังย้ายคอยแล้วนะครับ โชว์ฝาเบาเนี่ยสวยๆเลยโล่งๆเลย มาพร้อมกรองแต่งนะครับ เป็นกรองกระจก Arleness นะครับ สวยมากกรองตัวนี้ และไอที่เสียงทุ้มๆนี่คือต้องยกให้ท่อตัวนี้เลย Vance and Hines Com Series นะครับสองออกหนึ่ง นี่นะครับของแท้นะครับ เสียงเพราะมากเสียงมันจะทุ้มๆคันนี้นะครับ จูน stage หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ เสียงเพราะเลย ฝาเดอร์บี้ก็แต่ง อ่าดูฝาเดอร์บี้แต่ง นี่ทีเด็ดเลยป้ายทะเบียน สี่แปดตรงรุ่น เอาไปเลย ให้เลย สี่แปดตรงรุ่น เลขสวยด้วยครับ สายหัวเทียนแต่งนะครับคันนี้ ย้ายคอยมาเรียบร้อยแล้ว นี่ ฝาเดอร์บี้ใหญ่นะ ลายเดียวกับไอ้ฝาเล็กฝั่งนู้นเลย สวยๆเลยครับ มาเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน โอ้คันนี้นะเลขไมล์น้อยจริงเพราะสภาพเขาใหม่มากๆนะครับ เลขไมล์นะครับ เพียง สามพันหกร้อยหกสิบหก อ่าหกขอโทษนะครับ สามพันหกร้อยหกสิบสาม ไมล์นะครับ วิ่งน้อยมากคันนี้ เสียงรถที่จูนมาจะเดินเป็นจังหวะมากเลย เสียงก็เพราะมากเลยนะ แฮนด์แบ็ก control ง่ายนะแฮนด์แบ็ก มันมันควบคุมง่ายมากเลยแฮนด์ตัวนี้ บางคนบอกว่ามันจะขี่ยากไหมแฮนด์แบ็กผมบอกเลยว่ามัน control ง่ายมาก Control ง่ายนะแฮนด์ตัวนี้ แล้วก็เสียงท่อเขาเพราะมากเลยเพราะคันนี้จูน stage หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับ Sportster Forty-Eight นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีเทาแลมโบนะครับคันนี้ผมขอเปิดราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถทะเบียนแท้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับหรือลูกค้าท่านอื่นนะครับมีอ่ารถจะมา turn ก็ยินดีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ